สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้ไปคลิปประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกครับเป็นยังค่อยฮู้บ่ถึงเลข <laughs> เลขพิธาออกสามสิบครับพี่น้องโอ้ยผมเราบ่ได้ซื้อนะโอ้ยเสียดายแฮงเลยสามสิบนายกคนที่สามสิบครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้มาเบิ่งรถไถกันดีกว่ามื้อนี้เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยเอ่อรุ่นที่ว่าราคาค่อนข้างที่สูงเนี่ยมีอยู่สองคันเนี่ยคือว่า สี่เจ็ด เอส พี ครับห้าศูนย์หนึ่งแปด สี่เจ็ด สี่เจ็ด เอส พี กับห้าศูนย์หนึ่งแปดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่าคันไหนเป็นยังไงเนาะมาเบิ่งคันแรกกันครับห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้นี่ถือว่าเดิมดีครับถือว่าเป็นรถที่ว่าค่อนข้างว่าสิเดิมดีอยู่เครื่องเดิมเกียร์เดิมท่อนขาดบอลเคยตัดฝาหายบอลเคยเปิดซีลล้อหลังบอลเคยเปลี่ยนมาเบิ่งได้ครับท่อนขาดบอลเคยตัดซีลล้อหลังก็บ่ทันเคยเปลี่ยนครับพี่น้องมาเบิ่งอ๋อซีลล้อหลังก็เดิมๆเลยทั้งสองข้างฝาหายก็บ่เคยเปิดคันนี้เดิมดีอยู่ครับคันนี้เดิมแท้ดีอยู่ยางก็ตั้งแต่มือออกครับนี่ยางตั้งแต่มือออกเหลือหลายๆเลยยางเหลือหลายกระทาบ่แตกอันนี้ร่องรอยเพิ่นกลับล้อเพิ่นกลับให้มันกว้างขึ้นกว่าเก่ายางเหลือหลายยางหน้าก็เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังนี่เหลือหลายอยู่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ไปคันนี้ก็ถือว่าใส่ยาวอยู่ครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหน้ากับผานหลังมีกระมีอ่ากันชนหน้าพร้อมกระจังหน้ากันชนหน้าบูทสลักยังแน่นยังดีอยู่ครับบูทสลักยังแน่นยังดีอยู่ผานไม่มีจะงามอยู่ครับสีสันเดิมหมดคันเดียวคันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับเด้อพี่น้องผานหลังมันผานหกสองสี่หก เอฟ เฮฟวี่พัดไปกะเหลือบ่บางแน่หน่อยนึงอยู่แต่กะไถได้ครับสนิทไถได้บูทสลักแน่นดีอันนี้เดี๋ยวสิมาลองลองไถให้โอ้ลองขับไปเบิ่งเอาการครับครับ นิ่มดีนะครับพี่น้องครับนี่ เครื่องก็เดิมๆนะครับเด้องามๆแห้งๆเลย ครับโซนนี่ น้ำดีครับ ไปตัวตรงนี้กับรถไฟ ทำงาน สองพันแปดร้อยสิบ ชั่วโมงครับนี่ สองพันแปดร้อย ชั่วโมงไม้ดิจิตอล เป็นไม้ดิจิตอลก็สิขึ้นไว้แน่รถคันนี้เป็นปีหกสิบนะพี่น้องเด้อ ลูกพื้นแน่นดีครับ ลูกหมากหลวมนิดนึง ลูกพื้นแน่นดี ทางนี้ลูกหมากก็แน่น ลูกหมากข้างนี้หลวมข้างเดียวหน่อยเดียว แต่โดยรวมคันนี้นี่ถือว่าได้ไปนี่หนาไส้แห้งสำหรับพี่น้องที่ว่าตามหาหาศูนย์ ราคาคันนี้เปิดไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องเดิมทุกจุดครับคันนี้ถือว่างาม ถือว่าเดิมดีอยู่สภาพโดยรวมเนี่ยโอเคเลยคันนี้ผมมาเปลี่ยนหลังคาให้อย่างเดียวนอกนั้นดีทุกอย่าง โดยรวมแล้วพอใส่ครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ต่อไปมาเบิ่งสี่เจ็ดครับคันนี้ สี่เจ็ดคันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหนา ผานหลังก็เป็นผานสองสี่หก เอฟ เหมือนกัน ผานหลังก็สิมีห้อยเชื่อมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อห้อยเชื่อม ห้อยเชื่อมตรงนี้เนี่ยแต่ว่าโซนนี้ดีอยู่ โซนนี้ดีอยู่ ใบหนาดีอยู่ครับใบหนาๆเลยครับ ผานผานสองสี่หก เอฟ ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ครับ ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ ฝาหายบ่แตก คันนี้ยางหลังนี่ เหลือหลายแห่งครับนี่ต้นนี้ยางดันหลับเหลือแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยยางหลังนี่ใส่อีกห้าปีพุ่นละ ยางหน้าก็เหลือหลายครับเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน คันนี้ท่อนขาตัดแล้วเครื่องเดิม เครื่องเดิมอยู่คันนี้แต่ว่าท่อนขาตัดแล้วเด้อ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้เบิ่ง ลูกปืนนิดนึงครับลูกปืนนิดนึงลูกหมากแน่น ทางนี้ก็ซ้ำๆกันนะคันนั้น <coughs> นิดนึงลูกหมากแน่นทั้งคู่ สำหรับคันนี้ สี่เจ็ด เอส พี นี่คันนี้ล้อเล่มครับพี่น้องคันนี้ล้อเล่ม คันนั้นก็ล้อเล่มเหมือนกันอ่าคันนี้ก็ล้อเล่ม สำหรับคันนี้นี่ขาล่างนี่เฮ็ดสีใหม่มาเด้อครับพี่น้องขาล่างเฮ็ดสีมาใหม่ แต่ยังยืนหลังฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมๆอยู่ ก็สิมีร่องรอยของ มันห้อยบุบห้อยหยังแนงสินะ คันนี้บ่ บ่หลายครับคันนี้บ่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 สูงหลายสำหรับ สี่เจ็ด เอส พี คันนี้เปิดไปที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ว่าอยากได้ไปไว้ใส่งานนะพี่น้องเนาะ ลดให้เต็มที่ไปเลยราคานี่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เอาไปลองใส่ลองสอยเบิ่ง คันนี้ สี่เจ็ด เอส พี โดยรวมแล้วพอใส่ครับ แต่ว่าสู้กับคัน แอล ห้าสิบ นั่นคนละเรื่องอยู่เพราะว่าคันหนามันมันสิเร็วมันสิแฮงมันสิ รุ่นใหม่กว่า ตัวนี้มันก็ใหญ่กันแต่ว่ามันก็ สิบ่ เอ่อพูดถึงว่าการขับการหยังจากที่ผมขับเบิ่งแล้วนี่ผมว่า สู้คันนั้นบ่ได้แพงกว่า แสนกว่าบาท แสนแสนสองไหมอ่าแสนสองแต่สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากหารถบ่แพง สี่เจ็ดใหญ่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับคันนี้ครับ เอ่อ สำหรับคันอื่นก็อยู่หน้าบ้านจะมีสามสิบหก เอส พี กับสี่ห้าเขาไม่กับมีเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติท้ายคลิปไปเบิ่งมือหลัง สามหก เอส พี ครับ สามหกธรรมดาของไม่อยู่คู่หนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับมาเบิ่งรถได้เด้อนี่ละป้ายนี่ละป้ายสามเออะไรครับมันนะพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นผ่านมานี่ว่าเห็นป้ายสามเออะไรวะเอ้าบ่แม่นร้านรถไถประกิตได้นี่มัน ร้านเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ร้านของลูกสาว เปิดให้เพิ่นแล้วก็แต่ว่าร้านของผมนี่ก็เอารถมาฝากจอดเพิ่นคือเก่า <laughs> นี่ละอะไรนี่ก็สิก็มี มาเบิ่งรถได้ครับนี่ละร้านสามีอะไรบ้านกันเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาได้ครับบอกทางให้ได้ทางติดถนนเส้นหมายเลขสองศูนย์ออกจากเมืองศรีสะเกษมาถนนเส้นศรีสะเกษขุขันธ์กิโลเมตรที่สิบเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ติดถนนใหญ่นี่แหละหาบ่ยากดอกขอแต่ว่ามาเส้นสองศูนย์เนี่ย มาโลดจังไดก็เห็น มาโลดจังไดก็เห็น ขอบคุณพี่น้องครับที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มื้อนี้ก็บ่หลายห่างฝากรถสองคันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกแน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ